เรียกได้ว่าเป็นด้อมที่แฟนคลับแข็งแกร่งเหนียวแน่นเอามากๆสำหรับนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ไม่ว่าจะทำอะไรแฟนคลับก็คอยให้การสนับสนุนตลอด รวมถึงเวลาเจ้าตัวเจอกับดราม่ามรสุมเข้ามา แฟนคลับก็ต่างแห่ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ที่ช่วงนี้แน็กชาลีได้ปลีกตัวออกมาจากการแสดงในวงการบันเทิงมาสักพัก และหันมาทำสิ่งที่ตัวเองรักสองอย่างนั่นก็คือการรีวิวสินค้าและการทำเพลง ซึ่งเพลงชาลีสไตล์ที่ปล่อยตัวออกมาประเดิมเป็นเพลงแรกของปีนี้ แฟนๆ ก็จับสังเกตว่าบางฉากของ MV เพลงมีของเก่าที่สื่อถึงอดีตแฟนสาวของเขาอยู่ด้วย งานนี้ก็ยาวเลยสิคะ แฟนคลับบางส่วนก็ยังหวังให้ชาลีกับสาวเกาหลีคนนั้นกลับมาคืนดีกัน ส่วนแฟนๆ คนอื่นๆ ก็สงสัยเช่นกัน หรือจริงๆ แล้วชาลียังไม่ลืมคนเก่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ล่าสุดแน็กชาลีก็ออกมาไลฟ์สดตอบคำถามนี้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วประมาณว่าที่เก็บของเก่าไว้ไม่ยอมทิ้ง เป็นเพราะว่าเป็นของที่แฟนคลับตั้งใจทำให้เขา
มีหลายคนไม่เข้าใจพี่ ถามว่าทำไมยังเก็บอะไรเดิมๆอะไรซ้ำๆวางอยู่ ผมก็จะบอกเหมือนเดิมว่าอะไรที่คนเคยตั้งใจทำให้เราผมไม่ทิ้งมัน แล้วผมไม่มีความรู้สึกว่าต่อให้เสื้อมันจะเป็นหน้าใครอยู่บนนั้นอ่ะ ผมไม่ทิ้งมัน ผมยังใช้ได้ ในเมื่อมันยังใส่ได้ มันยังใส่นอนได้ หรือเอาไปให้ใครใส่ได้ ผมไม่ทิ้งมันทุกอย่างผมจะเก็บไว้หมด
ก็เอาเป็นว่าแฟนคลับก็รักชาลี และชาลีเองก็รักแฟนคลับเช่นกัน เขาก็แค่มองว่าของสิ่งสิ่งนั้นแฟนคลับตั้งใจให้และให้มาด้วยความจริงใจยังไงชาลีก็ทิ้งไม่ลง ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วชาลีก็เคยพูดอะไรทำนองนี้มาแล้ว แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ชาลีออกมายืนยันอีกรอบ หลังจากแฟนคลับบางส่วนสงสัย จะได้จบเคลียร์ประเด็นไปเลย